6 ราศี 6 วันเกิดดังต่อไปนี้ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเวลา 19:54 น.ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 จะทำให้ดวงชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเติบโต รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานและธุรกิจ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี พฤษภ พิจิก กันกรกฎเมษและสิงห์ ส่วน 6 วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์พุธพฤหัสศุกร์และเสาร์6 ราศี 6 วันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยดวงเจิดจรัสมีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะ 14 พฤษภาคม 2567 เวลา 19:54 น.จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภทำให้อำนาจวาสนาบารมีดีนะดวงมีโอกาสได้เฉิดฉายนะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตในหน้าที่การงานนะมีชื่อเสียงโด่งดังธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าการเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมาด้วยนะคะมีคู่ค้าคู่หา partner หุ้นส่วนหรือคู่ครองก็ส่งเสริมผลักดันสนับสนุนกันให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์เติบโตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะชาวพฤษภก่อนชาวพฤษภเนี่ยต้องบอกอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเลยมีโอกาสเลยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของการมีชื่อเสียงโด่งดังนะเด่นดังนะคะส่วนคนที่เกิดในลัคนาราศีกันก็ต้องบอกเลยนะช่วงเวลานี้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะหรืออาจจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือออนไลน์แล้วมีชื่อเสียงมีความโด่งดังมีความเด่นดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของใครหลายๆคนนะชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามานะโชคลาภเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีโชคลาภเป็นเงินก็ดีนะจาก อำนาจวาสนาบารมีตรงนี้นะอาจจะได้เติบโตขึ้นได้เลื่อนขั้นขึ้นได้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มขั้นเพิ่มเงินเดือนไปด้วยนะย้ายงานเปลี่ยนงานได้เติบโตมากขึ้นนะคะหรือว่าทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง นะเป็นที่ยอมรับนะแล้วก็ทำให้มีโชคลาภหลั่งไหลไหลมาเทมานะชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีโอกาสที่จะมี คู่นะไม่ว่าจะเป็น partner หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานคู่หูทางการทำงานนะหรือว่าคู่ครองนะที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแล้วก็ส่งเสริมผลักดันทำให้เราดีตามไปด้วยแล้วหรือมีโชคดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความเติบโตมากขึ้นไปด้วยนะคะส่วนชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะการงานมันดีการเงินดีตามไปด้วยนะการเงินก็จะมีเงินหลั่งไหล ไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมาอำนาจวาสนาบารมีทำให้มีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาหลั่งไหลไหลมาเทมานั่นเองส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะใครหวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอยากเป็นพนักงานประจำอยากทำงานข้าราชการงานที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่มีความมั่นคงก็ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะ เหมือนจะเป็นจังหวะของคุณที่การงานของคุณจะมีความมั่นคงมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะส่วนคนที่เกิดทั้ง6วันก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่ช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรมันก็มีโอกาสเติบโตนะก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแล้วก็ร่ำรวยด้วย ใครแล้วเข้านายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ